พี่น้องเคยถามมาว่าเราจะซอดาเกาะห์ทำบุญ เบียร์หรือสิ่งของแจกให้กับเด็กๆที่ไม่บาเลกที่นี้ เราอีแจกขนมกับเด็กๆที่ไม่บาเลก เราจะให้เบียร์กับเด็กๆที่ไม่บาเลกนั้นพี่น้อง จำเป็นจะต้องขออีซินอนุญาตจากวาลีของเด็กหรือไม่
ท่านสามารถร่วมเป็นส่วนหนึ่งเพื่อการเผยแพร่งานศาสนาออนไลน์ได้ที่ ธนาคารกสิกรไทย นายฮาสัน หมานละโต๊ะ เลขบัญชี 097-2-77983-0
นี่ก็สวยเหมือนกันพี่น้องเช่นเหมือนเราไปพับเราไปพบ เด็กต่างๆไม่ว่าจะลูกเพื่อนเรา หรือเด็กในชุมชนหมู่บ้านของเรา เราได้ขนมไปเราก็ไปแจกให้กับเด็กๆด้วยความรักความคงนี่พี่น้อง หรือถ้าเรายังเบียร์ก็หาเราให้มั่ง10 บาท20 บาท100 บาทให้กับเด็กๆถามว่าวาญิบจำเป็นจะต้องขออีเซนต่อวาลีผู้ปกครองของเด็ก ก่อนไหม เพราะว่าเด็กนี้ ไม่บรรลุนิติภาวะเนี่ย การตัดสรบของเด็ก การสื่อการค่ายการงานการให้การรับต่างๆชะโรไม่เอียที่บ้าทั้งสิ้นพี่น้องไม่คำนึง ต้องมีผู้ปกครองวาลีเป็นผู้กระทำแทนทั้งหมด นี่ เพราะฉะนั้นคำตอบของประเด็นดังกล่าวนี้พี่น้อง ต้องขออนุญาตต่อผู้ปกครองของเด็กก่อนหรือไม่นี้ต้องมีการพิจารณาถึงกรณี ถึงแวดล้อมบริบทเหตุการณ์ดังต่อไปนี้ หนึ่งมัน ถ้าเราแลบริบทแวดล้อมแล้วเนี่ย ประเมินแล้วในจิตใจของเรานั้น เนาะ ไม่มีเหตุการณ์ที่ไม่มีกรณีเหตุการณ์ที่จะบ่งชี้ว่าผู้ปกครองมันไม่ยอมผู้ปกครองมันไม่พอใจ คือเล่นง่ายๆว่าวาลีมันนี่เราประเมินแล้วผู้ปกครองนี้ คงพอใจแน่พี่น้อง เรโดยินยอมแน่ แล้วก็สนุกเสียโดยซ้ำ เนี่ย เราไปพับพบโลกของเพื่อนของญาติพี่น้องเอาเราสื่อการล้มเรายืนให้ เรามีเบียร์เราตกให้ เราประเมินในใจเราว่าผู้ปกครองนี้วาลีของเด็ก ยินยอมเรโดพึงพอใจ ไอ้นี้อนุญาตฮารอส ไม่ฮารัมแต่อย่างใดพี่น้องเราซอดาเกาะห์เราแจกเราหยิบยื่นให้กับเด็กๆได้ ยังมังมายพี่น้องว่าเอ๊ะนาก็เสือนุ่มไปควักนี่ปะมันโกรธ ผู้ปกครองมันโกรธ ไอเบียผู้ปกครองโกรธ ถ้ามีเหตุการณ์ที่สองพี่น้อง มีกรณีบ่งชี้มีแวดล้อมบริบทมีเขาเรียกว่าเหตุการณ์มันบ่งชี้ได้เราทราบได้ในใจของเราว่าวาลีมันไม่ยอม ผู้ปกครองมันไม่อีเซน นี่เช่นเหมือนบางครั้งบางครอบครัวนี้พี่น้องเขา บอกกับลูกๆของเขาว่า เวลาคนแปลกหน้าหายของนี่ หรือว่าคนไม่แปลกหน้าคดีบาวเวอร์ซาเวอร์อย่ารับเด็ดขาด ใส่ละพี่น้องอาจจะมีเหตุผลหลายๆประการ หนึ่งบางที่ของที่เราไปให้กับลูกเขานี่เป็นอาหารที่ไม่มีประโยชน์ยกตัวอย่างลูกอมไปให้ก็หาลูกก็ฟันหักเสีย สมมติเลยเนาะสมมติว่าถ้าเราประเมินแล้วนี่มีกรณีพี่น้อง มีเหตุการณ์พอที่จะบ่งชี้ได้ว่า วาลีมันไม่ยอม วาลีมันไม่อีเซน นะ หรือบางคนนี้ลูกของพ่อแม่บางคนเขาเคร่งครัด เช่นอาหารนี่ถ้าไม่มีตราฮาลาลนี่เขาจะไม่ให้กินเลยอัลฮัมดุลิลละห์นี่พี่น้อง แต่อีกระดับหนึ่งของชาวบ้านเรานี่เล่และส่วนประกอบเนาะกาไม่ฮาลาลก็ไม่พลือกับส่วนประกอบทุกตองอยู่ไม่มีอะไรที่ว่าเปื้อนกินได้ แต่เมื่อเขาเคร่งครัดล่ะพี่น้อง เนี่ย เพราะฉะนั้นถ้าหากมีกรณีบ่งชี้ว่าวาลีไม่ยอมไม่เรโดนี่ ถ้าเราไปยืนหายนั้นพี่น้องกับเด็กๆถือว่าฮาราม เพราะนั้นจำเป็นจะต้องขออนุญาตขออีเซนต่อวาลีก่อน ตรงนี้เราประเมินได้แน่นอนและพี่น้องผมเชื่อว่า นะส่วนใหญ่แล้วนี่เนาะพูดกันส่วนใหญ่นี่ แต่ ก็ส่วนมากผู้ปกครองนี่ก็คือ คงจะไม่ไหวเลยนะบางทีก็ ตกเบี้ยหาเห็นเด็กๆโลกๆล้านๆแต่ยังกันบางครั้งพี่น้องพ่อแม่เขานี่สมมุติว่า เขา ไม่ถูกชะโลกกับผู้ที่ให้ บางที่และก็อีกอย่างหนึ่งบางเหตุการณ์หนึ่งผู้ที่ให้นี่พี่น้อง ก็เรียกบางครั้งให้แบบฮีโน่นะ มาเลยบ่าวนะป้ามึงหมามึงไม้เบี้ยได้เสือให้มาเดชานายสักตัวนี่เอาเลยพี่น้องคนบ้านเรานี่ แต่อีให้นี่ในเชิงที่จะไปฮีโน่เหยียดย่ำกับผู้ปกครองด้วย เด็กนี่ก็ไม่รู้อะไรเลยเป็นหนังก็ให้ก็รับเลยกันนุกเลยเด็ก แต่ผู้ปกครองไม่พอใจแน่นอนนะเพราะบางครั้งผู้ให้นี้ วัตถุประสงค์ป่าไม้บางครั้งก็คือไปเหยียบย่ำน้ำใจผู้ปกครองหรือว่าให้เพื่อดูหมิ่นฮีโนเหยียดหยามกับผู้ปกครองของเด็ก หรือดูหมิ่นฮีโนเหยียดหยามต่อเด็ก แต่เด็กนี่คือไม่รู้ถึง เรื่องดังกล่าวเพราะไม่มีความคิดในตรงนั้น อันนี้ถือว่าฮารัมพี่น้องเราไปให้ในลักษณะเช่นดังกล่าวนี่ ถือว่าฮารัม นะ ถึงแม้ว่าฮารัมก็จริงพี่น้อง สมมติว่าเอาให้ลักษณะเช่นนี้วาลีไม่ยินยอมนี่ฮารัมแต่สิ่งของดังกล่าวนั้นเป็นมีเลขเป็นกรรมสิทธิ์ของเด็ก ถ้าว่าวาลีผู้ปกครอง ได้รับ นะได้รับไปจากเด็ก รับแทนจากเด็กนี่ก็ถือว่าเป็น มีเลขกรรมสิทธิ์ของเด็ก ไอ้ฮารัมเรื่องหนึ่งต่างหากนะฮารัมเรื่องหนึ่งต่างหาก แต่ประเด็นมันเวลาเราทำซอดาเกาะห์ให้กับเด็กๆนี่พี่น้องจริงๆเรื่องก็คือตามระเบียบการกฎหลักชะเราะห์ของอิสลามนี่ ผู้ที่จะทำการรับนี่ ก็คือผู้ปกครองของเด็ก เรายายซานฟิตรอเอ่ยนะเราจีให้ซากัตเอ่ยเราจีให้อะไรก็แล้วแต่นะเนาะ ตามหลักการจริงๆผู้ที่จะรับซอ ก็คือวาลีผู้ปกครอง ถ้าว่าเด็กรับไปละพี่น้องไม่ซอ นี่ก็ว่า พอเด็กรับไม่ซอเมื่อไม่ซอในการกอบุญในการรับสิ่งดังกล่าวยังไม่ได้เป็นมีเลขกรรมสิทธิ์ของเด็ก อะไรเรื่องมันพี่น้องค่ะเมื่อไม่ได้เป็นมิเลกรรมสิทธิ์ที่นี้ไปค่ายถอดโตนี้ก็ถือว่าไม่ซอ เพราะค่ายสิ่งที่ไม่ได้เป็นมิเลของตัวเอง เพราะฉะนั้นผู้ที่จะมาทำหน้าที่รับนี้ก็คือ วาลีผู้ปกครอง แต่ขณะเดียวกันเหตุการณ์บ้านเรานี้พี่น้องเราได้ลูกอมเราได้ขนมหรือเรามีเบียร์เราทำบุญเด็กเรายืนให้เด็กเลยเด็กเป็นผู้รับเองเลย ถามว่าซอไมฮารัมไม อ้าวคำตอบพี่น้อง การรับของเด็กๆนั่นไม่ซอ นะใช่ไม่ได้ เด็กรับนั่นไม่ซอใช่ไม่ได้ ไม่สามารถที่จะครอบครองสิ่งดังกล่าวเป็นมีเล่ได้ เพราะฉะนั้นยกเว้นผู้ที่จะมารับแทนเด็กก็คือวาลีผู้ปกครอง นี่วาลีผู้ปกครอง อันหนึ่งการที่เราให้เด็กไปนี่พี่น้องเรียกเด็กรับไม่โซนี่มันฮารัมไหมนี่ ที่ถามว่าฮารัมในทางด้านการอังกัด อะไรตาอาตินโอกูดินปาซีดะนี่เจตนาทำการอังกัดติปาซิดนี่ ถือว่าไม่ฮารัมพี่น้องในเรื่องดังกล่าวนี่ ทางเราให้กับเด็กๆนี่ไม่โซเด็กรับไม่โซนี่ก็ไม่ฮารัมพี่น้องเพราะว่าฟุกอฮะก็จัดว่าการที่เราให้ของกับเด็กๆนี่อาลาซาบีลิลอิบาฮะละ อาลาซาบีลิตัมลีก เราให้ของกับเด็กๆนี่ฮุกมฟุกอฮะปัดไปอยู่ในมุมประเด็นกลุ่มของอิบาฮะเหมือนเรื่องดียาฟะเรื่องเดฟ อะไรดียาฟะเรื่องเดฟพี่น้อง ก็คือเราไปบ้านเพื่อน เพื่อนมาบ้านเรา เรายกอาหารการกินให้ นี่เขาเรียกว่าลิลอิบาฮะ คือหมายความว่าอนุญาตให้เรากินได้อนุญาตให้เรารับประทานได้ นะเอาลบบานไม่ได้เหมือนกับนูรีนั่นพี่น้องนะก็ยกมาตั้งข้างหน้าเขาเรากินลกเลยเจ้าบ้านอิบาฮะอนุญาต ให้เรากินรับประทาน นะ แล้วของข้างหน้าที่ก็ยกมาเลี้ยงเรานั้นไม่ได้เป็นกรรมสิทธิ์ของเรา แต่ถ้าหากว่าให้โดยตำลีกนึงไอ้นุเขาเรียกว่าให้ซึ่งครอบครองเป็นกรรมสิทธิ์ เช่นเดียวกันขนมสิ่งของที่เราให้กับเด็กเด็กรับไปนั่นพี่น้องไอ้นั่นเขาเรียกว่าให้บนหนทางอิบาฮะ เด็กรับไปแล้วเราสามารถเอาลบได้ เพราะยังไม่ได้เป็นมีเลของเด็กๆจนกระทั่งผู้ปกครองมารับ ผู้ปกครองรับไปนี่แทนจากเด็กก็ถือว่าตั้งแต่บัดนั้นสิ่งดังกล่าวกลายเป็น มีเลกรรมสิทธิ์ ของเด็กทันที นะไอ้ช่วงที่ให้ไปเด็กรับไปในช่วงนี้นี่ สิ่งของทั้งหมดอยู่ในฮุกุมอิบาฮะ นะอิบาฮะก็คือผู้ที่ให้ก็เอาลบได้เลยพี่น้อง นี่เอาลบได้เลย เพราะยังไม่ได้เป็นมีเลของเด็กๆจนกระทั่งผู้ปกครองรับ จากเด็กนั้นพี่น้องรับแทนจากเด็ก บัดนั้นเป็นต้นไปสิ่งดังกล่าวจะตกไปเป็นมีเลกรรมสิทธิ์ของเด็กทันทีเพราะฉะนั้น เราให้กับเด็กโดยตรงแล้วเด็กรับตรงนี้ข้าถือว่าไม่ฮารัมแต่อย่างใด ไม่เข้าในกรอบตาอาติลอูกูดินฟาซิดะการเจตนาทำการอังกัตติฟาซิดที่ฮารัมไอ้นี่ไม่เข้าในกรอบนั้น เหมือนลินอิบาฮะกันนี่แหละพี่น้อง เราเลี้ยงอาหารนี่ เอาขนมเอานมเนยนะเพื่อนมาบ้านเค้กมาบ้านนะเราตั้งเราก็อนุญาตให้กิน เด็กๆก็กินแล้วแหละนะ อยู่ในฮุกุมลักษณะเช่นนั้น นะเพราะฉะนั้นจากคำถามตรงนี้พี่น้องพอที่จะสรุปได้ว่า เมื่อเราต้องการที่จะทำบุญนะเราต้องการที่จะหยิบยื่นซอดาเกาะห์ให้กับผู้ที่ไม่บรรลุนิติภาวะเด็กๆนี้ ขออนุญาตต่อผู้ปกครองวาลีหรือไม่เราประเมินเล่ นะถ้าวาลีผู้ปกครองฮารุสอนุญาตดีใจเสียโดยซ้ำนะอันนี้ก็ถือว่าไม่ฮารัมแต่อย่างใด แต่ถ้าพี่น้องประเมินเลยถ้าเราให้ ปะมาผู้ปกครองของเด็ก คงจะไม่ยอมคงจะไม่เรโดพี่น้องไอ้นี่ถือว่าฮารัม เนาะนะพี่น้องไปเล่ได้ใน หนังสือ ฟุตุฮัตอันวะฮาบเล่มที่3หน้าที่596สักนิดหนึ่งพี่น้อง ในอิบารัตนี้ ฟารออนซูอิลาชัยกุนามุฮัมมัดรอมลีนี่อันชักซินบาลิกินตะซัดดะกออาลาวะลาดินมุมัยยิซิน วะวะกออาติสซอดะกอตุฟียาดิฮิมินัลมุตะซัดดิก ฟะฮันยัมลิกุฮาอัลมุตะซัดดะกุอะลัยบิวกูอีฮาฟียาดิฮิ เนี่ย ก็ถามว่า ผู้ที่บาลิกแล้วนี้ซอดะกอ นะให้กับเด็กคนหนึ่งที่มุมัยยิซพี่น้อง เสลวาวะกออาติซอดะกอฟียาดิฮิมินัลมุตะซัดดิกของที่ซอดะกอไปอยู่ในมือของเด็ก ถามว่าฟะฮันยัมลิกุฮาอัลมุตะซัดดักอะไร เด็กนั้นสามารถครอบครองสิ่งดังกล่าวเป็นกรรมสิทธิ์ได้เลยหรือไม่ นะบิวกุอีฮาฟียาดีโดยสาเหตุว่าของซอดะกออยู่ในมือเด็กอยู่แล้วนี่ นะ ฟาอายาบะนี่ผมตัดตอนไปเนาะนะฟาอายาบะอิหมัมรอมลีตอบว่าบิอันนะฮูลายัมลิกุสซอบียูมาตุซุดดิกอบิฮีอะลัยฮิ อิหมัมรอมลีว่าเด็กไม่สามารถครอบครอง สิ่งที่เขาซอดะกอให้นั้นไม่สามารถครอบครอง เป็นกรรมสิทธิ์ได้อิลลาบิกอบดิวาลียิฮี เนี่ย ยกเว้นวาลีต้องเป็นผู้กอบัตเป็นผู้รับ เป็นผู้รับ ส่วนมากนะถ้าเราให้เด็กไป เด็กก็กินเลยแล้วพี่น้อง วาลีไม่ต้องรับแสดงว่าของที่เด็กกินเด็กชายนั่นเขาเรียกว่าลิลอีบาฮะ ผู้ที่ให้นี้อนุญาตฮารุสให้เอาผลประโยชน์ แต่ยังไม่ได้เป็นมิเลของเด็กก่อน นี่ เป็นมิเละของเด็กต่อใดต่อเมื่อเราให้เด็ก เด็กนั้นว่าเอามาเอาปะ เราก็หยิบผ้าไปไว้นั่นท่ากับเรา ก็บัตรรับแทนเด็กหลังจากนั้นสิ่งดังกล่าวเป็นมิเละของเรา นะ เนาะข่าวหวังว่านะพี่น้องคงจะเข้าใจในประเด็นนี้ เลยค่ะ พิจารณานิดนึงตรงนี้เองพี่น้องว่าเรายืนให้นี่ผู้ปกครองก็นุกดีใจหรือว่าก็เกลียดก็ไม่ชอบประเมินเล่ๆว่า เอ๊ะซานาปะมันไม่ยอมมามันไม่ยอม เราก็อย่าให้พี่น้องถือว่าฮาราม แต่ถ้าประเมินโดยรวม ผู้ปกครองก็คงจะนกคงจะดีใจเราก็หายได้ เนาะพี่น้องติดต่อได้ติดตามเพิ่มเติมได้ใน หนังสือฟุตุฮัตตุนวะฮับเนาะหน้าเล่มที่3หน้าที่596เนาะวัลลอฮุอะลัม อินชาอัลลอฮ์ค่ำคืนนี้พี่น้องนะหลังมักริบรายการตอบคำถาม3นาที นะก็คอย พบกันแล้ว นะสุดท้ายนี้พี่น้องนะขอดุอาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ให้อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เราท่านทั้งหลายนี่พี่น้องทุกคนที่รับชมรับฟังนี่ให้มีสุขภาพที่แข็งแรงเนาะ และขอให้อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เตาฟิกให้ฮิดายัตทางนำกับเราท่านทั้งหลายทุกคน ให้เราได้อยู่ในกรอบหลักการศาสนาพี่น้อง ตลอดทางดุนยาทางอาคิเราะห์ เนาะและโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะผมเองเลยค่ะทีมงานทุกคนขอขอบคุณไปยัง พี่น้องทุกๆท่านที่ ร่วมกันสนับสนุน เพจของเราก้าวให้ผ่านหลุมพรางดุนยาเนี่ย นะบางคน นะก็โอนเข้ามาพี่น้องนะ บางคนมากบางคนน้อยแล้วแต่พี่น้องเลยนะ ตรงนี้ไม่ได้เป็นประเด็นปัญหาพี่น้อง นะ แต่ว่า ถ้าประเมินโดยรวมเนี่ย นะหลายๆคนก็ช่วยกันในเพจของเราในการที่จะโอนเงินสนับสนุนกันมาถือว่าอัลฮัมดุลิลละห์พี่น้อง ผมและทีมงานทุกคนนะ ขอดุอาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาว่า ให้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพิ่มพูน ริสกีที่ฮาลาลต่างๆแก่พ่อแม่พี่น้องและก็ให้ใช้ชีวิตอย่างคล่องแคล่วไร้อุปสรรคในการอยู่บนโลกดุนยาเนี่ย เพื่อที่จะได้ผลักดันในงานศาสนาของเรา นะเพจข่าวให้ผ่านหลุมพรางของเราให้อยู่กับพี่น้องตลอดไป วะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ วัลลอฮุอาลัม บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัลลอฮุมมะตนะบิกมะติกะวันชุนอะลัยนาบิเราะห์มะติกะยาอัรฮัมรเราะฮิมีนอัลลอฮุมมะฟะฮิมนามาญะฮิลนาวังฟะนามาอัลลัมตะนาบิเราะห์มะติกะยาอัรฮัมรเราะฮิมีนวะศ็อลลัลลอฮุอะลาซัยยิดินามุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน นะสุดท้ายนี้พี่น้องนะก็ <coughs> ขอขอบคุณพี่น้องทุกๆท่าน ที่ให้การสนับสนุน ถ้าหากว่าเราทั้งหลายให้การสนับสนุนเราทั้งหลายช่วยเหลือกัน นะแน่นอนนะในงานศาสนาของเราจะดำเนินต่อไปข้างหน้าอย่างมั่นคงและถาวร นะเพราะฉะนั้นเรือพี่น้องนะต้องวิ่งกับในน้ำต้องวิ่งในทะเลนะเพราะฉะนั้นเรือวิ่งบนนู้นก็เป็นไปไม่ได้ นะน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งปลา นะเพราะฉะนั้นตั้งผมและก็ทีมงานทุกคน อยากจะขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านที่ให้การสนับสนุนโดยดีตลอดมา และโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะพี่น้องที่ให้การโอนเข้ามาหรือว่าช่วยเหลือในเพจของเราเป็นประจำในทุกๆทุกวัน ที่เข้าทางบัญชี อัลฮัมดุลิลละห์พี่น้องขอขอบคุณพี่น้องทุกท่าน แล้วแต่กำลังความสามารถของพี่น้อง เราไม่ได้มีการกำหนดค่าเกณฑ์ตรงนั้นพี่น้อง อยู่ที่ความอิคลาสนะอยู่ที่ความ บริสุทธิ์ใจนะของพ่อแม่พี่น้องทุกท่าน ขอให้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาตอบแทนผลบุญคุณงามความดีของพี่น้องทุกท่าน และหวังเป็นอย่างยิ่ง จะได้รับ ฝากผลบุญจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในวันอาคิเราะห์ นะวะบิลลาฮิตตอฟิกวัลฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
สนับสนุนโดย ผงชาลาซิสใครชงก็อร่อย หมอยาคลินิกฝังเข็มครอบแก้วยาจีน รับรักษาแบบแพทย์แผนจีน นายิบหนังไก่ระเบิด อร่อยเลิศระเบิดทุกคำซัมซัมแฟมิลี่ช็อปจำหน่ายสินค้าราคาโรงงาน โรงตีมีดบางแก้ว 81 รับทำมีดการเกษตรทุกชนิด ตั้งอยู่หน้าโรงเรียนบางแก้วพิทยาคม อำเภอบางแก้ว จังหวัดพัทลุง สนใจสินค้าและบริการโทร 086-289-1906 บริหารงานโดยช่างมะโสมยีถมัน คุณภาพเหนือราคาต้องมีตรา 81 เท่านั้น